เอ้ยโย ทำเสร็จแล้ว กับ โมเน่คืออยากกินมากเลยอยากกินอะไรที่แบบวันนี้อยากกินอาหารฝรั่งที่มันแบบออกครีมครีมกับชีสพอดี ประจวบเหมาะกับเดี๋ยวแสบอยากกินผักขมอบชีสก็เลยทำแม่งไปคลิปเดียวกันเลยกันผักขมอบชีสหมดไปแล้ว ไวมาก ส่วนอันนี้ที่บอกว่าใช้ซอสเดียวกันใช้ซอสตัวเดียวกันเลยแล้วมาทำเป็น มาใส่ในซีฟู้ดจริงๆแม่งใส่ได้ซีฟู้ดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น oyster scallop แม่งได้หมดเลยหอยเชลล์หอยเชลล์หอยเชลล์กุ้งก็ หมดแล้วแม่งอร่อยมากนี่นะจะให้ดูเลยว่าเนี่ยเวลาเราอบออกมาเงี้ยยิ่งเปลือกใหญ่เท่าไหร่ฮะ อุ้ยอุ้ยอันนี้มันปล่อยไว้สักพักแล้วอ่ะ มันก็เลย อืม เนี่ยถ้าเรากินเลยนะมันจะยิ่งกว่านี้อีก อืม แม่งชีสได้มากอ่ะยิ่งใช้ วัตถุดิบดีนะมันอยู่ที่วัตถุดิบเลยถ้า หอยสด ยังไงก็อร่อย ชีส ดีๆดูดิ หอยแม่งตัวแบบ ไม่ต้องใหญ่มากนะจริงๆแล้วหอยใหญ่แม่งไม่น่าจะอร่อยนะต้องแบบพอดีคำ อือหือ อือหือ หอยสดมาก ได้เลยความหวานของหอยยังอยู่เลย บวกกับความนัว บอกเลย จะลืมน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเลยอันเนี้ย มะนาวเนี่ยนะแม่งมันพ็อปเฉย ไม่ต้องสนใจมาดูเนี่ยแม่งเป็นหนึ่งในแบบ memory เลยแบบอยู่ในแบบ food memory แดกแม่งเลยของจริงเลยนะ สุดยอดมาก เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ อืม อืม เฮ้ย เดี๋ยว แม่ง อาหารดีๆแล้ว อาหารอร่อยอร่อยอู้ อาหารอร่อยอร่อยแบบนี้นะ อืม ขอหอยตัว อืม หนึ่ง สิ่งที่ขาดไม่ได้เว้ย วันศุกร์ ทำงานมาเหนื่อย อาหารที่ดี น้ำองุ่นดีๆเปิดไม่เหมือนคนอื่นเขาด้วย อืม
โอ้ยมีใครโดนยิง
อืม แค่เนี้ย เอาจริงนะ กับแค่เนี้ยแม่งก็สดชื่นแล้ว ไม่เชื่อลอง เจอกันคลิปหน้าครับ บาย